โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมก็ GGNN Channel เช่นเคยครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยโอนเหรียญจาก MetaMask มาที่ Bitkub นั่นเองนะผมก็คือว่าทุกคนจะงงว่า เฮ้ยพี่มันโอนได้หรอครับ คือซึ่งตอนนี้โอนได้นะ ผมก็จะบอกว่ามันโอนได้แล้วแล้วผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยพาทำพาจับมือทำเลยนะว่าเฮ้ยมันทำยังไงอะไรยังไงนะผม ซึ่งแบบสายเขาเรียกว่าสายเกม สายแบบช่องเกม NFT แบบผมเนี่ยก็แบบว่าจะต้องแบบอยู่นิ่งอยู่นอนไม่ได้แล้วคือแบบต้องมาสอนทุกคนแล้วเว้ยคือแบบว่าสุดยอดมากเลยนะ คือเราไม่ต้องไปผ่าน Exchange อื่นเลยนะ Exchange ต่างประเทศ เพื่อที่จะโอนเข้า P2P แล้วก็ไปแบบดึงเข้าบัญชีไทยใช่ไหม แต่นี่คือเราสามารถโอนเข้าที่ Bitkub ได้เลย ซึ่ง Bitkub คือเป็นเว็บหรือ Exchange อันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองนะผม ก็คือแบบว่าสุดยอดมากนะผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะผม ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเราไปดูในคลิปได้เลยนะผม โอ้ยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Bitkub นี่เองครับผม ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่า โอนเขาเรียกว่าโอน MetaMask มาที่ Bitkub ได้เลยครับผม แต่ขั้นตอนเนี้ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยจับมือทำนะ ค่อยๆทำนะผม ใครที่แบบไม่ทันนะผม คือค่อยๆดูคลิปหรือว่าค่อยๆกอไปกอกลับเอานะครับผม พอตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ครับผม จากนั้นเราก็กดคำที่ว่ากระเป๋านะผม ตรงนี้ครับผมกระเป๋าเงินของฉัน เนี่ยครับผมมันจะเป็นเลขกระเป๋าเงินนะครับผม แล้วก็กดคำว่ากระเป๋าเงินของฉัน ปึ้ง พอทุกคนกดแล้วครับผม ก็คือที่ผมจะให้ทุกคนกดมาเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาที่แบบว่าเราสามารถไปดูกระเป๋าเราได้นะผม ก็คือแบบว่าเราเนี่ยจะไว้ดูพวกกระเป๋าหรือว่าเงินที่เรามีนะผม เป็นเงิน cryptocurrency นะผม จากนั้นทุกคนเนี่ยหาเหรียญที่ชื่อว่า BNB นะผม ก็คือ chain ที่เราจะดึงมาก็คือ chain BEP20 นั่นเองครับผม หรือ Binance Smart Chain จากนั้นนะผมทุกคนก็จะต้องกดคำว่า Network นะผมเห็นคำว่า Network ตรงนี้ไหมครับผม เลือก Network เราจะต้องเลือก Network เป็น Network อะไรครับผม ก็คือ BEP20 เห็นไหมครับผม มันจะขึ้นแล้ว Binance Smart Chain BEP20 ปึ้ง พอเรากดแล้วใช่ไหมครับผม พอเรากด BEP20 Binance Smart Chain ใช่ไหมครับผม ผมก็จะต้อง เลือกนะผมว่าเราจะโอนแบบไหนครับผม เป็น QR code หรือว่าจะก๊อปเขาเรียกว่าเลข แท็กของเลขกระเป๋าเราไปเนี่ย แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนจะถนัดแบบไหนนะผม ส่วนตัวผมผมว่าสแกน QR code เนี่ยสะดวกกว่า แล้วก็เขาเรียกว่า สะดวกผมอะสะดวกทุกคนอาจจะสะดวกเหมือนผมก็ได้นะผม หรือว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ย เอ้ยถนัดผมถนัดแบบว่าเลขแท็กอะพี่ผมว่าก็ตามสบายนะผมก็คือส่วนพวกผมผมจะทำให้ดูก็คือการแสดง QR code นะผมก็คือกดตัวนี้ครับผมปึ้ง มันก็จะมี QR code ของจอเราขึ้นมาครับผม ไม่ใช่จอเราสิของกระเป๋าเราครับผม จากนั้นนะผมก็จะ ทำในโทรศัพท์ต่อเลยนะผมเพราะว่าผมเนี่ยใช้เขาเรียกว่าโทรศัพท์เป็นการโอนซะมากกว่า ผมเป็นการทำ transaction ซะมากกว่านะครับผมจากนั้นผมก็ จะเปิดหน้าโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้ผมให้ทุกคนได้เห็นเลยนะผม จากนั้นนะผมก็จะเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปที่ MetaMask นะผมปึ้ง ขอเหยียบไปที่จอใกล้ๆนะผม อันนี้ก็คือหน้าจอของเขาเรียกว่า หน้าตาของแอป MetaMask ของผมสิกระเป๋า MetaMask เราก็จะต้องเลือกเขาเรียกว่าเหรียญ BNB นะผมพอเราเลือกเหรียญ BNB เราก็จะโอน BNB มาที่ Bitkub พอนึกภาพออกไหมครับผมถ้าเกิดนึกไม่ออกคือค่อยๆทำตามนะครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับผม ผมก็จะมาที่หน้าตาของเขาเรียกว่าตัวนี้นะผม เนี่ยเลือก BNB ค่อยๆทำครับผมเลือก BNB ปึ้ง ตอนนี้ต้องบอกนะว่าตอนนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่า BUSD นะผมexchange นอกจะมี BUSD แล้วนะผมแต่ของ Bitkub ยังไม่มี BUSD นะผมยังมีแค่ BNB นะผมผมก็จะต้องเลือกคำว่า send นะผม send เราจะต้องเลือกนะผมว่าเราจะสแกนหรือว่าเราจะ แบบที่ผมพูดนั่นแหละคือเอาแท็กมาแต่ผมจะสแกนนะผม ผมก็สแกนนะปึ้ง สแกนปั๊บมันก็จะติดเลยเนาะ ก็ตรวจเช็คดูนะครับผมว่ามันเริ่มต้นด้วยอะไรแล้วมันลงท้ายด้วยอะไรผิดถูกหรือเปล่าผมจะเริ่มต้นด้วยเขาเรียกว่า07นะครับผมเห็นไหมครับผมไม่ใช่07ดิ0 xbd xb xb7 แล้วลงท้ายด้วยอะไร a9 ใช่ไหมครับผม 7a9 ตรงแล้ว 47a9 เห็นไหมทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดตรงแล้วก็คือแปลว่าถูกแล้วนะผมก็คือกด next ได้เลย ผมจะโอนไปทั้งหมดเลยนะผมอันนี้มันเป็นแค่เศษนะผมจะเป็นการทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ประมาณ200กว่าบาทมั้งครับ200นิดๆนะครับผมก็จะกดเป็น use max เลยเนาะ ก็คือตอนนี้มันมีอยู่ 0.016 นะครับผมจะโอนเข้าหมดเลยเนาะผมก็จะกด พอเรากด use max use max คือทั้งหมดของกระเป๋าที่เป็น BNB นะผม เราก็จะกดที่ next นะผมปึ้ง พอเรากดที่ next ปั๊บมันก็จะขึ้นแจ้งเลยว่าค่าแก๊สค่าฟรีเท่าไหร่ค่าแก๊สถูกมากนะผมค่าแก๊สแค่ 0.001 คือแบบน้อยมากนะผมก็ไม่กี่บาทนะผมไม่กี่สิบบาทหลักสิบอะครับผม จากนั้นนะผมก็จะกดคำว่า send พอกด send ว่าคือมันจะไปเลยนะปึ้ง รอผมมันจะหมุน transaction เห็นไหมผม transaction submitted นะผมคือมันทำการทำ transaction อยู่นะ อ้าวไปแล้วผม จากนั้นผมเรามาตรวจเช็คที่หน้าเว็บเขาเรียกว่าBitkub ผมว่ามาหรือยังครับผมเดี๋ยวลอง refresh ก่อนนะมันจะอยู่ข้างล่างนี่แหละครับผม รอก่อนนะครับผมรอก่อนรอก่อนรอก่อนตอนนี้ transaction ของเขาเรียกว่าแอปมันขึ้นแล้วนะผมว่า transaction เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็คือเนี่ยการ send เหรียญมาแล้ว ก็คือตอนนี้มันขึ้นแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วเฮ้ยมาแล้วนะพี่อะไรอย่างนี้อ่ะฮะ รอนะผมว่าจะไวมันจะช้าอะไรยังไงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องรอกันไปก่อนนะ ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะเข้าเร็วหรือว่าช้าประการใดนะผมอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นการทำครั้งแรกของผมเลยนะเพราะว่ามันอัปเดตปั๊บเนี่ยผมก็เลยทำคอนเทนต์เลยนะแบบว่าเร็วจีด่วนจัดอะไรอย่างนี้เลยครับผมก็คือว่าอยากทำเพราะเรียกว่าให้พี่น้องในช่องผมเนี่ยได้ดูนะผมถ้าผมแบบทุ่มเทขนาดนี้แล้วเนี่ยฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะผม หลังจากนั้นแล้วก็รออย่างเดียวผมรอไปยาวๆเลยครับไม่รู้ว่านานหรือเปล่าถ้าเกิดนานก็ผมจะตัด คลิปเป็นสั้นๆนะผมแต่ต้องรอถ้าเกิดมันไวผมก็จะลงแบบนี้เลยครับผมลบยาวๆไปเลยเดี๋ยวลอง refresh กันนะครับผม อย่ามันออกจากระบบแล้วเนี่ยอ้าวมาแล้วพี่ชายโอเคโอเคนี่ไงเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นแบบผมไหมครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดจอโทรศัพท์ก่อนนะเพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ยเรารอก่อนอ้าวสำเร็จแล้ว อ้าวมันคือมันสำเร็จแล้วนะผมตอนนี้เราก็ไปดูที่ว่า BNB เรามาหรือยัง โอเคครับผมตอนนี้ผมซูมให้ทุกคนดูเลยเนาะนี่ BNB เรามาแล้วนะครับผม อุ้ยเห็นไหมเห็นแบบผมไหมเอ่ยอุ้ยอุ้ย BNB มาแล้วพี่ชายโอเคมันก็ชัดแจ๋วแล้วนะผมเนี่ยสถานะมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะครับผมแบบนี้ใช่ไหมผมง่ายๆเลยครับผม ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้ของก็คือดีมากนะสำหรับผมผมคิดว่าเป็นความคิดที่ดีมากที่ Bitkub เขามีการอัปเดต BEP20 เข้ามาครับผมเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็คือมีสายเขาเรียกว่าสายเกมสาย NFT เยอะมากนะผม มันคือตอบโจทย์อ่ะ โอ้ยครับทุกคนคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการสอนโอนเหรียญจาก MetaMask มาที่ Bitkub นะผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะผมก็คือผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ crypto เกี่ยวกับ NFT เกี่ยวกับเกม NFT ต่างๆนานาเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะผมแล้ว เจอกันคลิปหน้าหลังจากกด Subscribe ผมนะครับผมเจอกันนะครับผม